สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังจะรับขอบฟ้านะครับทุกคนนะครับ ช่วงเย็นนะครับดีหน่อยนะครับก็คือที่นี่ฝน ไม่ตกนะครับแต่เมื่อคืนฝนตก ทั้งคืนเลยนะครับ เราดูนาข้างๆเนี่ยน้ำเต็มเลยทุกคนนะครับ ฝนตกทั้งคืนอ่ะปริมาณน้ำมันจะเยอะครับทุกท่าน นะครับ ก็มันเข้าสู่ ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนครับฝนมันก็ต้อง ตกตามฤดู หน้าฝนฝนก็ต้องตก ถ้าฝนไม่ตกแสดงว่า ฤดูฝนมีปัญหาก็คือน้ำอาจจะน้อย แต่รู้สึกว่าปีนี้นะครับ น้ำจะเยอะนะครับทุกท่าน อ่าอุดมสมบูรณ์ดีนะครับปีนี้นะครับแต่ คำว่าน้ำเยอะเนี่ย อาจจะมีเรื่องของ น้ำท่วม นะครับสำหรับพื้นที่ที่เป็นที่ต่ำนะ หรือ ถ้าอย่างกรุงเทพเนี่ยก็คือน้ำมันระบายไม่ทัน นะครับ พอน้ำระบายไม่ทันมันก็จะไปตันไอ้ตรงท่อระบายน้ำก็ทำให้ น้ำมันท่วมก่อน น้ำกว่าจะระบายลงท่อ ระบายมันก็ไม่ทัน นะครับนี่คือสาเหตุของน้ำท่วมนะครับ ส่วนชาวไร่ชาวนาชาวนาเนาะ ที่ทำนาเนี่ยแล้วนาตรงไหนที่มันต่ำอ่ะมันก็ระดับน้ำมันก็จะเยอะ นะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมดูนะครับ ที่ดูข้างหลังเนี่ยข้างๆเนี่ยที่ที่มีที่นาเนี่ยนะครับ ก็ ชาวบ้านเขาหว่านข้าวใช่ไหมแล้ว คราวนี้น้ำมันยังไม่มีตอนแรกอ่ะ พอ ฝนตกมานะครับเนี่ยน้ำในนาก็เออล้น อ่าเออไหลขึ้นมานะครับทุกท่านนะครับไหลมาตรงนี้นะครับ อันนี้อาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ อ่าแสงกำลังจะรับขอบฟ้าเนาะนะครับ อ่า นี่ครับ เขาเรียกว่าแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ทันพอดี อืม อันนี้ผมอยู่ตรงหน้าห้อง แม่เวียงน้องวังปอนนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยว น้องวังปอนก็จะจะได้กลับมาถึงห้องแล้วนะทุกคนนะนะครับ อ่าโอเคเลยวันนี้ก็ถือว่า วันนี้ผมก็ทำคลิปอยู่หลายคลิปนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าเรามีเวลาเราทำคลิปได้ตลอดแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราติดธุระหรือทำอะไรไม่ว่างจริงๆอ่ะ นะครับคลิปมันก็จะน้อยนะครับแต่อย่างนี้ดีแล้วเนาะนะครับให้ เอฟ ซี ได้ รับชมคลิปกันเยอะๆแล้วก็ ทางช่องของผมเองก็จะได้มีแบบโฆษณา เข้ามาในคลิปต่างๆ หลายๆโฆษณา บางคลิป แม้ว่ายอดวิวจะแค่หลักร้อยแต่ว่าโฆษณาน่ะมันก็มีอยู่หลายตัวมันก็ช่วยได้เยอะ ซึ่งทาง YouTube เนี่ย โฆษณาเนี่ยจะได้เยอะกว่ายอดวิว นะครับ อ่าหลายคนมองข้ามคิดว่าเอ๊ะคลิปหลักร้อยมันน่าจะทำเงินไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันได้สิครับ คลิปหลักร้อยก็ได้ทางโฆษณาไง ถึงได้ค่าวิวน้อยก็ได้ค่าโฆษณา เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าวันหนึ่ง เราต้องทำคลิปหลายๆคลิป นะครับถ้าคลิปสั้นก็ เจ็ด นาทีห้าสิบเก้าลงมาจนถึงสี่นาทีจนถึง สองสาม นาทีนี่คือคลิปสั้น นะครับ ถ้าคลิปยาวก็คือแปดนาทีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นคลิปยาว นะครับ อืม โอ้นะ ได้ยินเสียงเขียดร้องไหมครับ ตอนกลางคืนเหมือนอยู่ในนาเลยนะเพราะว่าเราอยู่ใกล้นาตรงนี้นะครับทุกท่าน อืมเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมว่าจะเดินถ่ายนาข้าวให้ เอฟ ซี ดูเนาะว่า นาข้าวที่สกลนครเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าข้าวมันเพิ่งจะงอกนะ ต้นมันยังไม่ยาวมากครับทุกคน ถ้าต้นมันเขียวแล้วอ่ะมันก็จะ ดูสวยนะ นะครับ แต่ผมว่ายังไงก็สู้นาภาคกลางไม่ได้ นาภาคกลางงามมาก ข้าวขึ้นสวยมาก นะครับมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ได้สัมผัสถึงธรรมชาติ นะครับ และจุดตรงนี้มันก็ ใกล้กับ บริเวณที่มันเป็นป่านะ จริงๆมันก็เป็นที่ของคนมีเจ้าของแหละแต่เขา น่าจะยังไม่ทำอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ นี่ฮะป่านะเห็นไหม อันนี้บอระเพ็ดหรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง อ่าเถาอันนี้นะ ไม่ไม่รู้ว่าใช่ใช่บอระเพ็ดหรือเปล่านะครับเถาตัวนี้นะครับแต่ว่ามันมีกระถิน ซึ่งผมได้เก็บ ได้เก็บกินทุกวันนะครับกระถินนะฮะ เออก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะใกล้ป่าคือยุงครับยุงเยอะ โดยเฉพาะยุงกลางยุงกลางวันคืออะไรครับยุงลาย นะครับยุงลายก็จะเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในที่ ปลอดภัยจากยุง ผมว่าจะซื้อยากันยุงมาจุดนะครับเพราะว่ารู้สึก ยุงมันจะมารบกวนเราอะนะนะครับมันก็ไม่กี่บาทหรอก เออ ซื้อมาจุดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไล่ยุงเนี่ยเห็นไหมมากัดเราเนี่ย ยุงตัวเล็กนะยุงลายนะทุกคน อืมโอ้โห กัดรัวๆเลยอะขนาดเราใส่เสื้อขาวแล้วเนี่ยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นน่ะที่เอ่อ ห้องพักห้องเช่าตรงเนี้ยบรรยากาศดีนะ มันดีตรงที่ว่ามันมีลานปูนเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนถนน นะครับมันเหมือนถนนเลยนะครับ เนี่ยเราก็เดินไปเดินมาออกกำลังกายได้นะจริงๆนะนะครับ เนี่ยจริงๆซอยนี้ออกกำลังกายได้เลยนะครับ แต่แถวๆนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันมีสวน มันมีสวนบัวด้วยสวน จุดชมวิวหนองหานด้วยซึ่งไม่ไกลกันมาก นะครับแต่เสียดายตรงนี้มันไม่สามารถเดินไปได้ต้อง ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับมันถึงจะไปถึงนะครับ โอ้เสียงเขียดระงมระงำนะครับ ก็นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเต่างอยอย่างที่บอกนะว่าฟ้ามันครึ้มตั้งแต่เช้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะได้ไปเต่างอยหรือเปล่านะครับ เราอยากให้ฟ้ามันเปิดเหมือนเหมือนเย็นเนี้ย นะครับแบบว่าไม่มีฝนตกเนี่ยตอนเช้าเดินทางจะได้สะดวก นะครับ แต่ผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะเอา เสื้อกันฝนไปด้วย นะครับเราก็ไม่รู้หรอกระหว่างทางอ่ะ จุดที่เราไปเนี่ยอำเภอเต่างอยอาจจะฝนตก อำเภอเมืองอาจจะไม่ตกก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวแม่เวียงอ่ะนะครับ เดี๋ยวแม่เวียงก็จะไปขายผลไม้แล้วเนาะนะครับเขาก็จะได้ ไปวางขายทุกวัน นะครับคราวนี้ห้องก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว นะครับอาจจะแบบพักบ้างเวลาที่ไม่ได้ขายก็อยู่ห้องอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยนะครับ ก็มีโปรแกรมที่จะไปอุดรนะครับ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับเห็นน้อง น้องยนแม่หญิงเนี่ยก็คือนัด ให้ผมไปน่าจะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนนะนะ ก็คือผมได้ไปอำเภอกุมภาวาปี อุดรธานีนะนะครับ ก็ได้ไปไลฟ์สดไปทำคลิปคู่แม่หญิงน้องยนนะครับ ก็ถือว่า เอฟ ซี ก็ได้ดูภาพบรรยากาศใหม่ๆด้วยนะครับ เรื่องกระแสนะครับตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีนะครับ จริงๆมันมีข่าวเรื่อง อทหาร กัมพูชาใช่ไหมที่สู้รบกับไทยใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมก็ดูก่อนว่ามันมันปลอดภัยสำหรับเราไหม เราต้องดูความปลอดภัยนะทุกคนนะนะครับ ไม่ใช่ว่าสนแต่ยอดวิวต้องดูความปลอดภัยเราด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราขอขอดูข่าวสักพักหนึ่งก่อนว่ามีกระแสไหนน่าไป เดี๋ยวให้ผม อ่าได้ไปถ่ายคู่แม่หญิงน้องยนต์ก่อนนะตามที่ผมคิดเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่า ผมไปถ่ายอย่างอื่นแล้วมันก็จะจะไม่ได้ถ่ายเขาไง นะครับอย่างน้อยก็เออ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นคลิปบ้างเพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้ถ่ายสองคนนี้ก็เหมือน คู่แม่เวียงน้องปอนเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายนานเป็นปีละ เนี่ยปีนี้ก็ เอฟ ซี ก็ได้เห็นคลิปนะครับ ยอดวิวก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับก็ขอให้มีคลิปได้เห็นให้หายคิดถึงก็พอแล้ว นะครับเพราะว่าการ การเปิดตัวคู่รักต่างวัยเนี่ยมันจะได้แค่ช่วงแรกๆที่ เปิดตัวแล้วก็สัมภาษณ์กันได้แค่นั้นเองนะครับ พอคนรู้จักแล้วเนี่ยก็ยอดวิวมันก็ค่อยๆลงมามันก็เป็น อ่าของมันของไปนะฮะวัฏจักรใช่ไหม เออ ตอนนี้นะครับแสง พระอาทิตย์ก็ กำลังหายไป เดี๋ยวมันก็จะมืดแล้ว นะครับเนี่ยวันเวลาเร็วมากเลย เช้ากลางวันเย็น แล้วก็กลางคืน นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ